สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ ของวันเสาร์วันนี้วันเสาร์ค่ะพี่น้อง ตอนเช้าเช้าเราตื่นกันเช้าพี่น้องค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคนที่ซื้อตู้ว่าซื้อตู้วันก่อนที่ Khawnorkna ออกคลิปไปแล้วว่า Khawnorkna ขายตู้เสื้อผ้าแล้วก็ซื้อใหม่ คนที่ซื้อตู้เขาจะมาเอาสักครู่ 9:30ตอนเช้ากับพี่น้องค่ะแล้วคนที่ เรานัดคนที่มาทำตู้ค่ะ มาต่อให้มันติดกันเป็นตู้ ก็ 11 โมง โอ้ยุ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะเอาของในตู้ออก เดี๋ยว Khawnorkna ไปเปิดดูตู้นะคะพี่น้องมีของอยู่ในนั้น <laughs> ทั้งเสื้อผ้าทั้งหนังสือของลูกเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องของจิปาตะ ต้องเอาออกให้หมด เดี๋ยวเขาจะมาเอา ตู้ใหม่กับพี่น้อง โอ้ เยอะขนาดนี้เลย <laughs> ตาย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  What you eating?
Walnut. Very hot.
Very hot.
This is potato croquette. En dit garnaal.
คะน้า ติดเล็กอะ อร่อยไหมครับ
Jawel, อร่อย
อร่อยมากไหม Very อร่อย
Very อร่อย Altijd.
โอเค Enjoy your meal.
En saus ook.
Eet smakelijk. ของใหม่ค่ะพี่น้องขาในห้องของ Khawnorkna ตู้ใหม่ค่ะ ต่อเสร็จแล้วค่ะวันนี้จ้างก็มาต่อค่ะ เด็กหนุ่มๆมาต่อสองคน ใช้เวลา7 ชั่วโมงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยตู้สองตัว ตู้สองอัน นี้อันหนึ่งและนี้ก็อันหนึ่งเหมือนกันโมเดลเหมือนกันกับพี่น้องค่ะสีขาว Khawnorkna ชอบมากเลย7 ชั่วโมงค่ะวันนี้ต่อตู้เด็กผู้ชายสองคนเด็กหนุ่มๆโอ้2 ชั่วโมงนั่นตู้สองตัวเดี๋ยวมาดูที่หลัง ตรงนี้อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ห้องของ Khawnorkna ตรงนี้อีกตัวหนึ่งตู้ นี่ ใส่ให้เต็มเลยเสื้อผ้าค่ะ นี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วนี่ก็อีกตัวหนึ่งวางตรงนี้แต่มันเต็มไป มันเต็มไป แต่จริง Khawnorkna อยากจะสั่งสามตอนอย่างนี้หนึ่งสองสามแต่สั่งมาผิด สั่งผิดค่ะเจ้าชายจำศีลสั่งมาห้าตอน ห้าอย่างนี้ค่ะ มันสูงเกินก็เลยดูเต็มห้องไปหมดเลย ก็เลยต้องเอาไปไว้ห้องเขาค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้ โอ้ย Khawnorkna นี่ อันนี้ก็สั่งผิดเหมือนกันตามจริงเอาสามตอน ตรงโมเดลเหมือนกันสามตอนอย่างนี้ สั่งผิดแต่ไม่เป็นไร อุ้ย Khawnorkna จะไปนอนที่ไหนนี่พี่น้องดูสินี่ ดูสิ ของเอาไปวางไว้บนเตียง <laughs> โอ้จะไปนอนที่ไหนเนี่ยคืนนี้ เต็มหมดเลย ตอนนี้ไม่จัดแล้วค่ะ3 ทุ่มแล้ว เด็กคนที่มาต่อตู้นี้เขาทำเพิ่งทำเสร็จ2 ทุ่มกับพี่น้องค่ะเพิ่งออกไปเนี่ย นี่แหละเพิ่งออกไป ก็ไม่จัดแล้ววันนี้เดี๋ยวก็นอนที่โซฟา Khawnorkna คืนนี้ค่ะ เพราะว่าบนเตียงมันเต็มไปหมด เอาลงมาไม่ได้หรอก ตู้ก็ต้องเช็ดก่อนนะขี้ฝุ่นนะข้างในอ่ะพี่น้องขาเนาะต้องเช็ดกับผ้าหมาดๆก่อน นั่นแหละค่ะ ห้อง Khawnorkna นี่แหละค่ะ ตู้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ พี่น้องเช็ดอะไรเสร็จเรียบร้อย นี่แหละค่ะพี่น้อง <coughs> ตู้ตัวนี้เอามาวางไว้ที่ในห้องของเจ้าชายจำศีลค่ะพี่น้องค่ะ มาวางไว้ตรงนี้มาวางไว้ที่ห้องเขาเพราะว่ามันสูงเกินที่ห้อง Khawnorkna ก็เลยเอามาวางตรงนี้ซะเลย เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ ไปวางที่ห้อง Khawnorkna สามแบบสามชั้นค่ะพี่น้องก็สั่งใหม่สั่งมาผิด แต่ตรงนี้ก็เข้าที่พอดีเลยค่ะพี่น้องค่ะเข้าที่พอดีเลย <laughs> ห้องเจ้าชาย <laughs> ห้องเจ้าชายผ้าม่านตึ๊บเลย เตียงนี้นอนสองคนไม่ได้นะพี่น้อง มันเล็ก เตียง5 ฟุตอะนะบ้านเราเขาเรียกว่าเตียง5 ฟุตอะนะพี่น้องค่ะ เนี่ย มาวางไว้ที่ห้องเขาก็อย่างนี้แหละพี่น้อง สั่งผิด ดูในบ้านสิคะพี่น้องตั้งแต่ใต้โต๊ะทานข้าว เพราะว่าของที่เอาออกจากตู้มีหนังสือของลูกตั้งแต่ลูกเรียนประถมก็เก็บไว้ให้เขาอะค่ะ เก็บไว้เป็นแฟ้มๆก็นี่ค่ะ ในห้องรับแขกขนาดนี้เลยค่ะ ไม่มีที่เดินค่ะพี่น้องขาดูซะ <laughs> บนโต๊ะทานข้าวก็เต็มหมดเลย เต็มไม่เหลือเลยตอนนี้ <laughs> อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เต็มมีที่นั่งโซฟาอยู่นิดเดียว นี่เลยค่ะ เต็มหมดเลย <laughs> อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ แล้ววันนี้เย็นทั้งวันเลยค่ะพี่น้องค่ะเราเปิดประตูอากาศก็หนาว เปิดประตูข้างหน้าข้างหลัง เพราะว่าขี้ฝุ่นจากอะไรอะจากกล่องที่ใส่ตู้ส่วนอะไรของตู้มานะคะพี่น้องค่ะแล้วพอเปิดมันก็ขี้ฝุ่นแล้วก็นั่นแหละ ก็เลยเปิดประตูทั้งวันเลยเพิ่งปิดไปเมื่อกี้เนี่ย เย็นมากเลยอยู่ในบ้านก็ต้องใส่เสื้อหนาวเมื่อกี้ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยเพิ่งถอดเสื้อหนาวแล้วก็ใส่เสื้อตัวสีเสื้อคักตัวนั่นสีขาวๆก็นั่นเลยค่ะพี่น้องนี่แหละ <laughs> ตายแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ก็ต้องจัดกันทั้งวันแหละพี่น้องมาดูกันพรุ่งนี้จัดให้เรียบร้อย ก็มาเรียบร้อยแหละพรุ่งนี้ต้องทำให้เสร็จ คืนนี้จะนอนให้เร็วที่สุดเลย เพราะว่าต้องตื่นขึ้นมานะคะ พี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาทำนั่นแหละ <laughs> เนี่ยดูดูโอ้ยตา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 ยนี่แหละ อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องเอ้ยอย่างนี้แหละ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้วันเสาร์ยุ่งแต่เรื่องตู้ทั้งวันจนหัวฟูเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตู้ก็มาต่อตู้เสร็จเรียบร้อย ตอนเช้าก็ต้องเก็บออกเก็บอะไรออกหมดเลยในห้อง Khawnorkna เพราะนั้นเขาก็ต่อใช้เวลา 7 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ8 ชั่วโมงค่ะ แล้วพอนั้นก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเต็มหมดเลย บ้านเต็มหมดค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนาจะจัดต่อก็ไม่ได้เพราะว่ามัน 3 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้อง3 ทุ่มฝ่าๆแล้ว กับข้าวก็ไม่ได้ทำเลย ไม่กินอ่ะ กินนิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะก็ดีได้ลดไปด้วย <laughs> กินนิดหน่อย ไม่ทำกับข้าวไม่ทำอะไรเลยวันนี้ ก็เลยนั่นเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยในบ้านเต็มหมด <laughs> เจ้าชายซัมศีลมายืน <laughs> ดู Khawnorkna อยู่เขาก็เหนื่อย เขาว่าเฮ้ยพูดกับใครอีกว่า Khawnorkna พูดกับพี่ๆน้องๆไงคะ นี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นั้นคลิปนี้ Khawnorkna คลิปวันเสาร์ Khawnorkna ก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรมากก็อยากให้ดูว่าวันนี้เราทำอะไรกันชีวิตประจำวัน เราทำอะไรกันวันนี้ ก็ เหนื่อยอยู่นะวันนี้พูดถึงอะยุ่งไปหมด ยุ่งเยอะเลย <laughs> Khawnorkna ก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง Khawnorkna ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ